วอลซลินแอนแฟมิลี่ก็เอ๋ยก็ไก่ขอไข่อยู่ในเร้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดี ชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอประตักหุนหันถอฐานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เท่าเดินย่อง นอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุง้งถอถุงแบกขนถอทหารอดทนถอทงคนนิยมนอหนูขวักควาบอใบไม้ทับถมปลาปลาตากลมผอพึ่งทําลัง ฝอฝาทนทานพอพานวางตั้งฝ่ฟอฟันสะอาดจังพอสัมภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษเขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปรอลิงไต่ลาววาแหวนลงยาส่อสาลาเงียบเงา เสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้ารอจุลาท่าพยองอออ่างเนืองนองหอน้องฮูกต้าโตโปรดติดตามช่องของเรา r o s l i นอ n d f a m i y